กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะ เรามาบุกตะลุยนะคะ อาณาจักรนะคะ บ้านน็อคดาวน์กับใครนะคะ เราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
บ้านน็อคดาวน์ช่างตุ้มบ้านฉางครับ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
ด้านหลังสวยๆนะคะ เป็นบ้านน็อคดาวน์สไตล์อะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นทรงจั่วครับหน้าบ้านสวนครับ
ค่ะ หน้ากว้างและลึกค่ะ
ตัวนี้กว้างอยู่3เมตร50ครับแล้วก็ยาว6เมตรครับ
ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ตัวนี้จะเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำครับแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์ครัวครับ
เคาน์เตอร์ครัวด้วยราคาละคะ
ครับผม ตัวนี้อยู่270,000 บาทครับ
270,000นะคะท่านผู้ชมถือว่าถูกมากๆ แต่ยังไม่จบ มีของแถมอะไรบ้างคะ
ตัวนี้มีแถมแอร์ให้1ตัวครับเครื่องน้ำอุ่นแล้วก็ส่งฟรีให้200 โลครับ
โอ้โห ดีขนาดนี้เราไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่างตุ้มคะนะคะถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะติดต่อซื้อบ้านน็อคดาวน์โทรหาช่างตุ้มที่เบอร์อะไรจ๊ะ
082ครับ782 9529ครับ
มาค่ะ สอบถามหน่อยนะคะ วัสดุที่ให้นะคะ กับบ้านนะคะ ให้อะไรบ้างสำหรับโครงสร้าง
ตัวนี้โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลังครับแล้วก็เสาเราจะใช้6x6ครับ
ค่ะ
แล้วก็แผ่นตัวนี้จะเป็น ไม้ฝาครับของ SCG แล้วก็ระหว่างผนังเนี่ยจะมีกันความร้อนครับ
หลังคาจ้ะ
หลังคาก็จะเป็นความหนา 0.35 ครับแล้วก็มีฉนวน PU หนา1นิ้วครับ
ค่ะ หลังนี้ดูถามหน่อยความสูงนะคะ จากพื้นจนถึงหลังคาเลย
พื้นถึงหลังคาอยู่ที่3เมตร20ครับ
ค่ะ ด้านนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นข้อมุมครับ ข้อมุม
ครอบมุม
ไม้เทียมครับผม
ไม้เทียมนะคะ แล้วส่วนด้านนี้ล่ะคะตกแต่งด้วย
ตัวนี้ก็เป็นผนังสมาร์ทบอร์ดซ้อนร่องครับทาสีครับ
ค่ะอย่างงานหน้าต่างให้เป็นอะไรจ๊ะ
ครับผม หน้าต่างตัวนี้ก็จะเป็นเราสั่งพิเศษมาครับ สั่งมาตัดมาครับ
ค่ะ
ครับผม
หลังอย่างเงี้ยหนูถามหน่อยระยะการก่อสร้างหรือผลิตเนี่ยกี่วันคะ
ตัวนี้ก็30 วันครับ
30 วันโอ้โห
ครับผม
ซื้อบ้านกับน้องดาวอ่ะช่างตุ้มก็คือได้บ้านเร็วแน่นอน
ครับผม
นะวิธีการแบ่งจ่ายละจ๊ะ
ครับ ตัวนี้ก็จ่ายมัดจำครับ 25,000 แล้วก็ที่เหลือไปเก็บหน้างานครับ
โอ้โห นี่ค่ะป๋าตุ้มใจปั๊บนะคะ เพราะว่าจ่ายเพียง 25,000 ไม่ต้องกลัวเรื่องจะหนีเรื่องจะโกง เรื่องจะทิ้งงาน คุณซื้อบ้านกับช่างตุ้มได้บ้านแน่นอนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
นะคะสำหรับนะไอเดียดีไซน์ในการออกแบบบ้านนะคะ ใครเป็นคนออกไอเดียคะ
ก็เรามีแบบให้ดูแล้วลูกค้าก็ช่วยปรับเปลี่ยนครับเอาตามที่ลูกค้าต้องการครับ
ค่ะ แล้วหนูถามหน่อยอย่างระเบียงด้านหน้าเนี่ยคือแบบตามจริงเราให้แค่นั้นหรือว่าลูกค้าต่อเพิ่ม
ครับ ตัวเนี้ยอันนี้ก็คือการที่คุยกับลูกค้าครับลูกค้าอยากได้แค่ไหนแล้วก็สรุปกลุ่มกับลูกค้าก่อนแล้วก็ทำให้ครับ
ทำให้เลยนะคะแบบนี้เลยอ่ะขึ้นไปชมด้านบนกันดีกว่านะคะสำหรับด้านหน้าเนี่ยเราให้เป็นพื้นอะไรคะ
ครับ ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ครับของ SCG ครับหนา20 มิลครับ
ค่ะนี่นะคะขึ้นมานะคะมีการจับเขาเรียกว่ากันตกด้วย
ครับผม
แล้วก็มีที่นั่งแบบนี้ด้วย
ครับผม ครับ
นะคะ หลังคาสามารถเลือกลายได้ไหมคะ
สามารถเลือกลายครับ PU มีได้หลายสีครับเลือกลายได้ครับผม
หลายสี แล้วมีการรับประกันงานไหมคะช่าง
ตัวนี้รับประกันโครงสร้างแค่5 ปีครับสถาปัตย์ก็1 ปีครับ
อย่างงานสีละจ๊ะ
งานสีก็รับประกัน1 ปีครับแล้วก็จะมีสีตัวเนี้ยของ TOA ครับเป็นยี่ห้อ TOA Pro Expert ครับ
ลูกค้าสามารถเลือกได้ไหมคะ
เลือกเฉดสีได้4 สีครับ
สี่สีด้วยกันเลยนะคะมาค่ะเราชมด้านในกันละนะคะสำหรับงานประตูล่ะคะ
ครับผม ครับผม ประตูอลูมิเนียมสั่งตัดครับตัวนี้
เป็นเนี่ยโหให้ไปสั่งตัดด้วย
ใช่ครับ
บานใหญ่มากเลยอ่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าไซส์ประมาณเท่าไหร่คะช่าง
อลูมิเนียมสั่งตัดบานใหญ่ ตัวนี้2 เมตรคูณ2 เมตรครับ
ลูกค้าสามารถบอกได้ว่าถ้าสมมติเขาบอกว่าความปลอดภัยสมมุติเอาไว้ในบ้านสวน
ครับ
ไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยอยากได้ประตูเดียวอย่างเงี้ยสามารถทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
ทำได้เหมือนกัน
ทำครับ
ไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเลย
ไม่มีครับ
โอ้โหไปเราไปชมด้านในกันดีกว่านะคะสำหรับหลังเนี้ยเข้ามาคือห้องแบบใหญ่มาก
ครับ ครับผม
ขนาดห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวขนาดห้องอยู่3.50 เมตรคูณ6ครับ
มีหน้าต่างกี่บานจ๊ะ
หน้าต่างหลังนี้จะมี4ครับมี4บาน
ปลั๊กไฟนะคะ
ครับผมปลั๊กไฟก็ค่อนข้างจะเยอะครับ
ค่ะแล้วอย่างงานพื้นล่ะคะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นลูกค้าเลือกเป็น APC คลิปล็อกไว้ครับ ครับผม
ให้งานบวมสวยแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ความแข็งแรงช่างตุ้มกระโดดให้ชมหน่อยสิคะว่าแข็งแรงขนาดไหน
นะครับไม่ครับ
โอ้แข็งแรงมากนะคะมีการรับประกันด้วยแล้วสวยนะคะด้านในก็เข้ามาไม่ร้อนนะท่านผู้ชมนะ
แข็งแรงครับ นะครับไม่ลอยครับ
มีตู้คอน sumer
ครับ
นะคะครบๆแบบนี้เลยอีกโซนหนึ่งอยากให้ช่าง present หน่อยนะคะเป็นโซนอะไรคะ
ครับผม ตัวนี้จะเป็นโซนครัวครับโซนครัวก็จะมีซิงค์ล้างจานครับมีเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็จะมีบานซิงค์แล้วตรงนี้ลูกค้าบอกว่าจะเป็นที่วางไมโครเวฟครับ เราก็จะทำให้ตรงนี้
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งบ้านน็อคดาวน์ที่ยังไม่เคยเห็นเลยนะว่าช่างให้แบบเขาเรียกว่าทำชั้นให้ด้วยปกติเราต้องแบบได้บ้านน็อคดาวน์คือซื้อโล่งๆไม่ค่อยมีครัวหรอกแต่ของช่างตุ้มเนี่ยคือ
ครับ ครับ
signature ทุกหลังก็ต้องมีครัวแหละ
ใช่ครับ
แต่หลังนี้คือแปลกหน่อยก็จะมีแบบเป็นชั้
ชั้นวาง
นวางนะคะอีกห้องนึงที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับห้องนั้นเป็นห้องอะไรจ๊ะ
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับ
ช่างให้อะไรบ้างอธิบายหน่อยจ๊ะ
ครับผมห้องน้ำก็จะมีเหมือนกันทุกหลังครับก็จะมีชักโครกวันพีซนะครับอ่างวางบนแล้วก็จะมีฝักบัวเดี๋ยวติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับแล้วก็มีปุกกระเบื้องให้ชนผนังไอ้ชนฝ้าเลยครับตรงนี้
นี่เลยค่ะชักโครกเป็นวันพีซด้วยนะคะให้ครบจบแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจะไปหาได้ที่ไหนล่ะก็ช่างตุ้มนี่แหละนะคะสามารถมาดูหน้างานได้หนูถามเขาเรียกว่านะมีร้านเปิดปิดไหมคะเปิดไปกี่โมงแจ้งกับท่านผู้ชมหน่อย
เปิดทุกวันครับเปิดตั้งแต่7 โมงครับปิด2 ทุ่มครับ
ไม่มีวันหยุดเหรอคะช่าง
ไม่มีวันหยุดครับ
โอ้โหสุดยอดอะนะคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถโทรหาช่างได้ที่เบอร์อะไรจ๊ะ
ครับ 082ครับ782 9529ครับ
อย่างหลังใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้อยู่270,000ครับ
270,000นะคะ
ครับผม
วันนี้ก็จบแล้วนะคะกับบ้านนะคะทรงบ้านสวนของช่างตุ้ม
บ้านสวนครับผม
นะคะขอสโลแกนก่อนจบหน่อยค่ะช่างขา
ครับ ก็ มาจำน้อยไม่ต้องกดทิ้งงานครับได้บ้านสวนตรงปกครับ
ตรงช่างตุ้มบ้านช้างนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ